สวัสดีครับอยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่าครับ อ่าเมื่อนี้ผมพามาเบิ่งบักลิ้นจี่ครับเอ่อ ที่พวก ฝูงผึ้ง แมงแมลงต่างๆนะครับเนาะ ได้ผสมเกสรให้แล้วนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับเนาะ ยี่สิบเอ็ด มื้อหลังจาก อ่าฝูงผึ้งฝูงแมงนะครับเนาะ เดี๋ยวผสมเกสรให้กะ มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ความดกของ อ่า บักลิ้นจี่เนาะครับเนาะ ลิ้นจี่เนาะครับนี่ครับ เป็นช่อเป็นพวงนะครับเนาะ อ่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ก้านสั้นแน่นะครับเนาะจะบ่มันบ่มันแบบอ่าก้านยาวนะครับเนาะ นี่ครับ พูนครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งด้านบนครับ นี่ครับ หลังจากยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับเนาะ ยี่สิบเอ็ด วัน ก็ดกประมาณนี้เลยเนาะครับเนาะอ่านี่ยาบ่ฉีดครับ หลังจากนี้ก็จะฉีดยานะครับเนาะหรือจะฉีดเอ่อ สารชีวภาพเนาะครับเนาะ ครับ เพื่อไล่แมงไล่หนอนเนาะครับเนาะให้ ให้มีความเอ่อขิวจักหน่อยเนาะครับเนาะ แต่ก็บ่ใส่หลายนะครับเนาะเป็นพวกน้ำส้มควันไม้นะครับเนาะถ้าอยากฉีดอยากผสมฉีดนะครับเนาะ เอ่อยาฆ่าแมลงนี่ก็ อันนี้มันอยู่แถวมันอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะแถวบ้านผมจะบ่ใช้ยาฆ่าแมลงครับเนาะ นะครับ เอ่อไปทางหลังคาทางโรงเห็ดเลยนะครับเนาะเป็นหลังคาโรงเห็ดครับ นี่ครับ ลิ้นจี่ครับเนาะ อ่าถ่ายให้เบิ่งความดกนะครับเนาะ นี่ครับ จะมีด้านเดียวนะครับเนาะด้าน อ่าฝั่งทางทิศตะวันตกครับบ่ค่อยเป็นหน่วยปานใดเนาะครับเนาะ นู่นครับหน่วยครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งครับเนาะสำหรับอ่า ให้พวกฝูงเอ่อ ฝูงผึ้งครับเนาะผึ้งแมลงต่างๆผสมเกสรให้เนาะครับเนาะ เอ่อถูกกับช่วง ช่วงที่พวกแมงแมลงครับผสมเกสรแล้วครับแล้วก็ มีลมมาที่หลังเนาะครับเนาะ นี่ครับ ถ้าดอกกำลังบานนะครับเนาะถ้ามาช่วงดอกกำลังบานแล้ว มันล่มนี่ครับญาติโลนเบิดอยู่ครับก็ยังดีครับเพราะว่า ดอกได้บานแล้วก็แมลงต่างๆนี่ครับเดี๋ยวมันผสมเกสรให้ แล้วเนาะครับเนาะจังล่มครับ ก็ถือว่าโชคดีไปอีกแบบเนาะเนาะ ที่ล่มมาที่หลังครับเนาะ หลังจากแมงผสมเกสรให้แล้วเนาะเนาะ นี่ครับ ด้านบนครับจะจะไปบ่ถึงนะครับเนาะมันอยู่ด้านบนของหลังคาครับ อ่าบ่มีไม้ เดไปเนาะครับเนาะยื่นไปเนาะครับ นี่ครับมาถ่ายให้เบิ่งความดกของลิ้นจี่ครับเนาะ อ่า ข้างหลังพุ่นก็มีเนาะครับเนาะซึ่งมันไปบ่บ่ถึงเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอ่อ ผมใส่ก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับเนาะที่ใส่โรยต้นครับเนาะเป็นปุ๋ยคอก จะบ่ใส่หลายครับ ใส่มาตามน้ำครับหดเรื่อยๆนะครับเนาะ เพื่อว่าเพิ่นได้ความซุ่มจากจากโรงเห็ดเนาะครับเนาะ นี่ครับ ความดกครับ บ่ฮู้ว่าเห็นชัดหรือบ่ครับเนาะ ครับ มาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับเนาะ อ่านี่ก็จะคงประมาณเดือนเมษา อีกประมาณ เดือนเมษากว่าๆครับก็คงจะ ได้เก็บผลผลิตเนาะครับเนาะ นี่ครับ ถือว่า ดกเนาะครับเนาะ การผสมเกสรโดยธรรมชาติครับ นี่ครับ ความดกของบักลิ้นจี่ครับ หลังจากผสมเกสรแล้วนะครับเนาะ ก็เลยมาติดตามผลงานให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า มันเป็นจั่งใดแล้วนะครับเนาะนี่ครับ ครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่องโปแลนด์พาเลาะในนะครับขอบคุณครับ